เป็นวิ วันนี้เป็นวิชาสุดท้ายสำหรับมื้อนี้เนาะ ครูสิให้สรุปลงชาร์ตเนาะแล้วก็ ให้สามคนขึ้นมานำเสนอ เขียนลง ในกระดาษขาวก่อนเนาะค่อยมาเขียนลงชาร์ตก็ได้เพราะว่าครูสิให้เบิ่งสื่อการ สอนนี่แล้วก็มาเขียนลงชาร์ตแล้วก็มานำเสนอเนาะว่าอาณาจักรนี่ ตั้งแต่ปีคศใด ผู้ใดเป็นคนก่อตั้ง อาณาจักรกินพื้นที่เท่าใด นะครับ จากใดถึงใดแน่เนาะโดย สรุปจากสื่อการสอนนี่นะเดี๋ยวคุยเปิดให้ฟัง
อาณาจักรโบราณเจริญรุ่งเรืองในช่วงพุทธศตวรรษที่ 11 พุทธศักราช 1153 ถึง พุทธศักราช 1198 สถาปนาขึ้นโดยพระเจ้าอีสานวรมัน เมื่อพระเจ้าอีสานวรมันเสด็จขึ้นครองราชย์ พระองค์ได้ทำศึกสงครามกับอาณาจักรฟูนัน เมื่อชนะสงครามกับอาณาจักรฟูนัน จึงได้รวบรวมอาณาเขตกลายเป็นอาณาจักรอีสานปุระ ซึ่งอาณาเขตของอีสานปุระนั้นครอบคลุมภาคอีสานตอนล่างของประเทศไทย ตอนบนของประเทศกัมพูชา และตอนล่างของประเทศลาว หลังจากรัชสมัยของพระเจ้าอีสานวรมัน มีกษัตริย์ปกครองอีกสองพระองค์ คือ พระเจ้าภววรมันที่สอง และพระเจ้าชัยวรมันที่หนึ่ง หลังจากนั้นบ้านเมืองเกิดความแตกแยก ทำให้อาณาจักรถูกแบ่งเป็นสองส่วน กลายเป็นเจนละบกและเจนละน้ำ ทำให้อาณาจักรอีสานปุระนั้นถูกลดความสำคัญลง ต่อมาในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่สอง ซึ่งเป็นเชื้อสายของพระเจ้าอีสานวรมัน ได้รวบรวมและสถาปนาอาณาจักรขึ้นใหม่ ชื่อว่ายโสธรปุระ หรือเมืองพระนคร ตั้งอยู่บริเวณจังหวัดเสียมราฐ ประเทศกัมพูชาในปัจจุบัน นักวิชาการส่วนใหญ่เชื่อว่า อาณาจักรอีสานปุระนั้น ตั้งอยู่บริเวณซอมโบไพกุก ในเขตจังหวัดกำปงธม ประเทศกัมพูชา ซึ่งปรากฏหลักฐานปราสาทอิฐ ศาสนสถานในศาสนาฮินดูเป็นจำนวนมาก อาณาจักรอีสานปุระมีระบอบการปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ มีพระมหากษัตริย์เป็นสมมุติเทพ ใช้ระบบการปกครองขุนนางแบบจตุสดมภ์ กฎหมายปกครองบ้านเมืองใช้พระธรรมศาสตร์ ส่วนศาสนา มีความเชื่อด้านศาสนาพราหมณ์ฮินดู และพระพุทธศาสนานิกายมหายาน ดังเห็นได้จากโบราณสถานและโบราณวัตถุ เช่น ปราสาทหิน เทวรูป พระพุทธรูป และความเชื่อเรื่องพญานาค
บัดนี้จบแล้วครับ บัดนี้ให้เฮาสรุปลงชาร์ต ชาร์ต อันสองกลุ่มครับอัน หน้ามาสองกลุ่มคือเรา เนาะเอาเขียนเลยครับสรุป เพราะว่า
เปียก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 
อาณาจักร อันนี้คืออาณาจักรของพื้นที่บ้านเฮาเด้ อีสานโบราณหรือเจละครับ
นี่ล้างล้าง
เอาพื้นที่เอาพื้นที่ระวังน้ำระวังน้ำเอาเขียนเลยครับ เชิญมาทางอีกแล้วจะมา
ร้อน ยางแดงไปซอยเพิ่นน้ำแหน่ผู้หนึง
สรุปจากคลิป
บ่เดี๋ยว
เดี๋ยวคู่กะทิ
เอาเปียกถืออยู่
แล้วคู่กะทิสรุปอีกที
คือ
บอกว่า แหมมากอ่ะ จะทำพูดมาแล้ว
โอ้สรุปเป็นไทยอยู่
อิหยังเสือ
บางเว้ย
โอ้พี่แบงค์พี่ซิสเตอร์ อิหยังกับแบบนี้
เชิญครับ
อ้าว
ซอยกันระดมความคิดครับเขียนลงชาร์ตเลย
หัวขอเลยครับ
อาณาจักรอีสานปุระหรือเจนละ นะครับ
อะไรจะเรียน อีสาน
เชิญครับทางคุณลุยเลยครับ ทางอีกกลุ่มหนึ่งครับ
เปลี่ยนทางกับมันเปียกแล้ว
เปลี่ยนเลย
เชิญครับทางนอนก็ได้ทางขวางก็ได้แล้วแต่สะดวกครับ
เกี่ยวครับเนาะ
คันทางยาวก็คันเฮาเขียนหลายก็ทางแนวตั้งนะครับคันเขียนบ่หลายก็แนวนอนครับ เชิญครับเขียนเลยครับ
ยังผมน่าจะ
เออ เอาหัวออกกัน
เพราะว่าเนื้อหา มื้อนี้คือ อาณาจักรอีสานปุระหรืออาณาจักรเจนละครับ
เรื่องก็เลยเขียนไล่จาก
เย่เขียนสองคำพอเลยเย่ เอาเขียนแบบน้อยๆที่สุดเลยเย่
ตั้งไว้
สรุปเลยครับ
เออ
คันเฮาสรุปไว้ก็แล้วไว้เนาะ
ว่า
ต้องสามารถทำได้ว่า
เออขาย ท่านนี่แหละ
เอาหน้ามันได้
ท่านนี่ยาวตรงนี้
อีสานไป
สรุปเลย
อาณาจักร
เดี๋ยวครูสิสรุปอีกทีหนึงนะครับ
จะรู้ว่าอีกได้หนึ่งเดือน
ไม่มีละ ตรงที่ไหน
ผู้อ่านว่ามันเจ้าหรอกแบบนี้ แล้วไหวอ่านไหน
จะอ่านออกเพราะว่าเรา ห่วงให้เรา
ร่ำไรเนี่ย
แบ่งหน้าที่กันผู้หนึงเขียนก็ได้ผู้หนึง นำเสนอให้หมู่ฟัง
เป็นอาณาจักร
ก็ได้ครับ
เขียนไป
แบ่งกันแบ่งงานกัน
เป็นอาณาจักรโบราณไป
เขียนก่อน
ต้องเขียน สมมติเลย
รู้หลายอยู่นะ
นี่เอามีประวัติศาสตร์ต่อไปสิมันเป็นประเทศลาวตอนนี้ เป็น ซึ่งมีแบบมีอันที่สองเอา
นี่แค่มันเข้ามาแต่
เอาต้องขีดไปอยู่ไหม ขีดไปอยู่ไหม ในมือแล้ว โอ้ไหนมือเดียว รุ่งเรือง รุ่งเรืองในยุคในช่วงพุทธศักราช
เขียนเลย
ตลาด
มานั่งมากันไหม นั่งกันเลย สรุปหัวข้อสำคัญสำคัญ ว่าอาณาจักร อีสานโบราณหรือ อาณาจักรเกียนลาน ผู้ใดเป็นผู้สถาปนา รุ่งเรื่องใน ปีคศใดถึงคศใด นะครับ
จากวรมาอะไร
อาณาจักรกินพื้นที่จากไสถึงไสนะครับจากใดถึงใดนะครับ ก่อนที่มาเป็นอีสานปุระ ผู้ครองอาณาจักร รบชนะ อาณาจักรใดมาก่อนนะครับ สรุปหัวข้อนี้ละๆไปไม่ต้องนั่น มันเขียนหลายที่กินเวลาหลายนะครับ
เห็นยาวหลายไอ้หม่ำ
สรุปคือให้สรุป จากคลิปเป็นหัวข้อหลักๆนะครับให้ได้ใจความเขานำเสนอ
น้อยไปซื้อไทย
อยู่เขียน
ฮะ ไอ้เขียดเบ้า ห้องไปถือเนาะ หัวเป็ด เอาเจ้าลองบอกดู อิหยัง เจ้าลองบอกดู นี่เจ้าบอกเป็นแล้ว
อ้าว พระเจ้าวรมันแม่นบ่ครับผู้ไอ้ เนี่ยพระเจ้าวรมันเขียนไว้โลดตัวใหญ่ๆเลย
เขียนขอไปด้วยพีหนึ่ง
นั่นเดียว
พระเจ้าวรมันเห็นบ่
เขียนทีหนึ่ง เอ๊ะ
เจ้าวรมัน
แล้วเขียนต่อกันเดี๋ยวยากเลย
เออบ่แม่นหยังมันขอแล้วบัดนี้
จังเดียว
เขียนพระเจ้าวรมันไว้เลยเจ้าของ เดี๋ยวอาณาจักรที่สองอิหยังก่อน
ได้ครับ
อาณาจักรที่สองอิหยังก่อนครับ
ครับ
อาณาจักรอันพระเจ้าอิหยังก่อนวรมันอิหยังก่อน
ผู้ สถาปนา ผู้สถาปนาคือผู้ใด ผู้สถาปนาแล้วก็ผู้สืบ ราชบัลลังก์ หลังจาก
ที่
เพิ่นมีผู้ใด
สอง
เขียน เขียนให้
พื้นที่อีสานปุระจากไสฮอดไสนะครับ จะรู้ได้บ่เอา นะครับเพราะว่าคือเขาจะเบิ่งจากคลิปนี่คือสรุปหัวข้อหลักของกันนะครับผู้นี้คือผู้แนะนำเสนอเป็นหัวข้อเด้ อาณาจักรอีสานปุระรุ่งเรืองจากปีข้อสอใดถึงข้อสอใดนะครับ
อาณาจักร
คือเขาสรุปจากสื่อเป็นข้อหลักเนาะ อย่าไปคิดหลายเป็นหลายนะครับคือสรุปหัวข้อหลักๆเนี่ยเขาอธิบายก็อธิบายต่อได้นะครับ
ใคร
ตอนแตกแยกอาณาจักรอีสานปุระแตกแยกเป็นอาณาจักรใดแน่
แล้ว
ผู้ใดเป็นคน ปกครองต่อมานะครับ เพราะว่านี่คือพื้นที่อีสานเฮาเด้นี่อีสานโบราณหรือเยลานแต่สมัยโบราณเฮาอยู่ใน อาณาจักรนี้นะครับ
ตัวสำคัญ
รวมถึงศรีโคตบูรณ์
ความสำคัญกับพ่อ
ช่วงสมัยหนึ่งคือกัน
ที่
นะครับที่พื้นที่ขอนแก่นเฮา นะครับที่เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ
อิหยังก่อครับ
เพราะของเฮาที่อยู่ ใน อีสานโบราณหรือเจนละแล้วก็ศรีโคตบูรณ์มันจะเป็นยุคเป็นสมัยนะครับ
มันไม่สรุป
ที่เป็นนั่นเฮาสิกินสอง อาณาจักร นะครับ
ว่ารางวัลที่หนึ่งถึงรางวัลที่สอง
แต่ขึ้นที่ว่าเข้าไปขึ้นเป็นเมืองขึ้นของผู้ใดผู้ใดปกครองนะครับมันสิชิงกันปกครองการปกครองกัน
โอ้เดียว เดียว รางวัลที่หนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งที่สองใส่ลงนี่
เขียนครับ
รางวัลที่หนึ่ง
ฝากไปเขียนซ้ำนี่พอเลย
พอเดียวเลย
เออ
เออ
เอาถ้าขอเดียวไป
แล้วก็สมัยเยลานั่น ก็ พากันนับถือ ศาสนาพุทธนิกายหยัง นี่คือช่วยเด้ช่วยเด้
กับรางวัลที่สอง
บ่แม่นมหานิกายธรรมยุทธ์คือจังซุมื้อนี้เด้
ที่สอง
เจ้า
นะครับ
นับถือศาสนาพระเยซูเป็นบ่ก่อน เอาตั้งผมไปจะได้โอ้พระเยซูแม่
เพราะว่า
รางวัลที่หนึ่งสองไปหลบ
ศาสนาพุทธนี่ ซุมื้อมี ธรรมยุทธ์กับมหานิกายแม่นบ่แต่ว่าโบราณบ่แม่นคนละนิกายนะครับ เดี๋ยวผู้ให้ช่วย เขียนลงในกระดาษเนาะ
อ๋อ
สรุป
ข้อสองตัวเขียนเลย
จากชื่อ
ภาษาอังกฤษเขียน
ผู้ปฏิภาสรุปอีกที่นึงนะครับให้หมู่เฮาสรุป
เออ สามเขต
เออ
เขตเขียน
เขียนคนละข้อ
เฮามีหน้าที่ถือ
แม่น
แม่นบ่เขตเขียนข้อสามเขต
อ่า
อยากอ่านออกวะ
กระซัง
ออกบ่ออกบ่ฮู้ล่ะแต่ว่าต้องเขียนช่วยกัน
แม่น
เออ
คิดซอยกันคิดซอยกัน
แม่นผมคิดแล้วเด้ผมคิดแล้วนะเฮาคิดแล้วเนาะ
เขาเดี๋ยวมันเป็นถือ
แม่นเพิ่งสิถืออีกเด้
บ่ได้กูบ่ให้สู้สองคนเขียนเด้อล่ะ
แม่นมึงข่อยถือชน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 
เขียนข้อสามเขต
เออ
หลายงานแล้วหมอนี่
แม่นหลายงานมาใส่อย่างงานเนาะ
เบอร์อยู่เบอร์อยู่
บ่เบอร์ดอก
โอ้ยเบอร์จังซี่นี่ออกไปเลย
เขียนต่อเลยน้องถ้ามันเหลืออยู่น่ะเขียนต่อไปเลย
เขียนสี่
เป็นอ้ายจะเป็นน้องกูเอื้อนก่อน
เราจะปีนะ
22
22สิ โอ้เป็นอ้ายอยู่บัดนี้
อายุอ่ะ
เกิดซี่ใด
สี่สี่ อาณาจักรแห่งอาณาจักร สอง
เกิด44
สี่สี่กับสี่ห้า
โอ้อ้ายโอ้
ปีโน้ตเกิด49ขึ้นหน่อยแท้
อ่า
<laughs>
อ่ะกลุ่มนี้มีจะคนนี่
สามครับ
สามครับ
แม่น สามครับ
เขียนลง
อาณาจักร
พี่เมื่อกี้
แม่นที่เจ้าไปคุ้มไปเอาคุ้มนั่นแล้วเด้
ที่เชื่อว่า
แม่ง วิธีนะสบาย กูได้เขียนหนึ่งอ่านตั้งแต่
อืม
เป็นหนังสือบอก
ฟอร์มล่า
เอาเจ้าเขียนอันไหนเจ้าอะ ต้องอ่านอันนั้นดิ
งานได้มีแต่ผม
แม่นต้องอ่านลายมือเจ้าของให้ได้
กูได้เขียนไหม
เอาข้อสามเจ้าเขียนแหม
ข้อสามข้อสาม
ว่า
สมีพ่อละ
ตั้งแต่งตั้ง
น้อยพูด
แม่นเห็นนี้เขียนบอกแล้วข่อยถือ
ตั้ง
เป็นหัวข้อหลักๆเอา บ่ห้องคนจำเป็นต้องเขียนเนื้อหาหลายๆเต็มๆก็ได้ครับแต่หัวข้อหลัก
ความเอานั่นนะ
ดู
พอแล้วเนาะ
แค่นี้แหละ
เดี๋ยวขอถามกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย
ขอถาม
ช่วงที่สามต่อ
เอานี่มันเขียนนี่นิดเดียว
มีสองช่วงเท่านั้น
เออเขียนมาขอเดียวก่อนหาก่อนรู้ความสำคัญนะ ตัวเดี๋ยวอ่าน
ๆลงไปเปิดไป
เอออ่านเด้อช่องเช่าเขียนแค่เท่านี้ล่ะ
จัดฟอร์มไป
เท่านี้ล่ะเท่านี้ล่ะ
เออ
จานที่เราครับ
เสร็จแล้วเป็นว่า
งานครับ
กลุ่มนี้เสร็จไหมครับกลุ่มผู้หญิงครับ เอาไป
ไปแล้ว
เอาผู้ชายนั่งผู้ชายนั่ง เอานั่งรอบ
แล้วมึงผมมานี่ก่อนเนี่ยครับ แล้วห่อปักพี
เออ
ไปเขาอ๋ออย่างนั้น
ถามมันถามนะ
บอกเลย
ไปเขียนเขียนไปมาเอานั่งเสนอเลยมานำเสนอเลยอ่ะเพื่อเขาเสียเวลาเพราะว่าเขา
ไอ้เขียนมาแม่
กินเวลา เรียงมา คุณนึงนำเสนอเอา สองคน สองคนจับชาไป นะครับอีกคนนึงเสนอเอา
เป็น
คนบอกอ่ะ
เขาก็ช่วยยังไหมครับนี่
มา
ก็ไปช่วยกัน ไปยืน
ไปธุระอยู่เนี่ย
ไปยืนให้กำลังใจกัน
ญาติเราจะไปธุระอยู่นี่
แม่มาไปไหมทัว
เอามา
เอาหนังสือบอกมาอ่าน
ไอ้มัมเช่าเลยครับพี่
โอ้ย
อ่าน
เอามา
จับ
ต้นมาอ่านมาเอามากลาง ต้องการแสดงออก
อาณาจักรอีสานภูละเป็นอาณาจักรโบราณรุ่งเรืองอยู่ในช่วง
ยุคสมัยที่10ก็คือศักราช
อ๋อไอ้จ๋า
จักรวาล
อ่านเอา
เอา
เอา ต้นนำเสนอจบ
เป็นอาณาจักรโบราณ รุ่งเรือง
ที่รุ่งเรือง
แล้วเจ้าสีขาเป็นยังไงดิ
บ่ต้องคาดกันบ่ต้องคาดกัน
เป็นอาณาจักรโบราณ รุ่งเรืองอยู่ในช่วง พุทธวรรษที่ 11ครอบคลุมพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างของไทยตอนบน ของประเทศกัมพูชาและ ลาวตอนใต้
รบชนะอาณาจักรใดก็ที่มาเป็นอีสานปุระ
พูดจากผมเขาไหมครับ
เบอร์สำนีเป็นมั้ง
เหลือปอสองครับ
เบอร์แล้ว เอาเชิญ เขาไปนั่งไป นั่งตรงนี้หน่อย มา เอาลองมา
ไปอ่านบ่เป็นดอก
มาถือของมา
ไม่
จับไปกันมาลูก จะได้จบเพราะว่าเขาติดกินเวลา
เฮ้ย เฮ้ย
อาณาจักรอีสานปุระเป็นอาณาจักร
เอายืนแม่ยืนนะ
โบราณ รุ่งเรืองอยู่ในช่วง ศตวรรษที่ 11 ครอบคลุมพื้นที่ภาคอีสานตอนใต้ของไทย สถาปนาขึ้นโดยพระเจ้า อิศวรนามัย เสด็จขึ้นครองราชย์ราวพุทธศักราช 1153 ถึง 1198
โอเค เอาปรบมือด้วยหน่อย เสียงมันเริ่ม อันคนละแผ่นแจกคนละแผ่นอันนี้คือสรุปครับแจกคนละแผ่น แจกคนละแผ่นบาทนี้ เอาแจกคนละแผ่น บัดนี้
ดีไหม
นั่ง
บทมาบท
อาณาจักรอีสานปุระหรือเกณละนะครับที่มีสองชื่อนะครับอีสานปุระกับเกณละนะครับ รุ่งเรืองใน พุทธศตวรรษที่ 1153 ถึง 1198 นะครับ ผู้สถาปนา คือพระเจ้าอีสานวรมันนะครับ เป็นผู้สืบทอดมาจาก พระเจ้าเจลาหรือมยินทวรมันนะครับหรืออินตเสนนะครับ หลังจาก รบชนะอาณาจักรผู้นั่นนะครับอาณาจักรผู้นั่นเดี๋ยวผู้สินำเสนอ ในเรื่องในเทอมต่อไปหรือครับต่อไปนะครับว่าอาณาจักร ผู้นั่นกินพื้นที่จากไสถึงไสนะครับ อาณาจักรอีสานปุระหรือเกลาเนี่ยกินพื้นที่ อีสานตอนล่างนะครับ แล้วก็กินพื้นที่ กัมพูชาตอนบนแล้วก็กินพื้นที่ ลาวตอนล่างนะครับนี่คือเป็นรวมถึงขอนแก่นเฮาเด้คือจัง หลวงพ่อพระยืนเนี่ยเป็นสมัยของพระเจ้าวรมันที่สองเพื่อนที่เป็นมาสร้างมาเฮ็ดไว้ครับที่เป็นร่องรอยที่เป็นเกิดจาก อิทธิพลจาก แต่สมัยตะกี้นะครับเป็นสถาปัตย์ตั้งแต่พระเจ้าวรมันที่สองนะครับ เรามีช่วงสมัยหนึ่งนะครับ แบ่งแยกแตกแยกออกเป็นสอง อาณาจักรเจนละบกกับเจนละน้ำนะครับ ที่เฮาที่เป็นนั่นนะครับต่อมามีพระเจ้า ชัยวรมันที่หนึ่งนะครับมาสถาปนาเป็นอาณาจักร ยโสธรปุระนะครับมันรวมผืนแผ่นอีกที่หนึ่งนะครับหรือเมืองพระนครนะครับหรือเมืองบัดนี้บ่แม่นอยู่นั่นเด้แบบซุมื้อนี้ที่เมืองเสียมราฐ เสียมราฐของกัมพูชาในปัจจุบันนะครับ จังหวัด ซอมโบ ไพกุกนะครับ จังหวัดกำปงธมกัมพูชานะครับที่มีเดี๋ยวนี้ก็มีร่องรอยปราสาทนะครับต่างๆเนาะ แล้วนับถือศาสนาพุทธนิกายยังครับ นิกายมหายานนะครับเพราะว่าบ่มันสิ เป็นนิกาย บ่แม่นซุมื้อนี้ก็สิมีธรรมยุตกับมหานิกายเนาะแต่เรียนสมัยเก่าเป็นมหายานนะครับมีร่องรอยให้เฮา สำหรับ เนื้อหาอีสานปุระหรือเจนละ ก็มีส่ำนี้เนาะอาชีพผู้ ให้ติดมือไปอ่านนะครับนี่ครูสรุปให้แล้วนี่คือสรุปให้แล้ว เพราะว่าเดี๋ยว เพราะว่า เนาะคือคิด อันพอดีผู้ไทยคิดอยู่เนาะ เพราะว่าอาณาจักรนี่คือที่จริงมันมียากกว่านี้เด้เพราะว่าเวลาเขาหน่อยก็เลยให้เบิ่งสั้นๆซื่อสั้นๆจักหน่อยนึงนะครับเพราะว่าเวลาเขา มันเลยเที่ยงแล้วนะครับนักเรียนนักศึกษาเขาก็หิวข้าวเนาะ ก็เลย ผู้ มีเวลาไปศึกษาเพิ่มเติม นะจาก YouTube เนาะเรื่องอีสานโบราณนี่เป็นจังไดมันมี สื่อยาวกว่านี้อยู่เป็นชั่วโมงมีอยู่แต่ว่าเราใช้เวลา
ถึงมาดูสื่อ
นะ เนาะ
คิด
สำหรับ นะครับเพราะว่ามีหยังสงสัยบ่ครับ มีหยังสงสัยบ่
บ่ครับ
บ่สงสัย
งานครับ
อันทางหลัง ทางข้างหลังสงสัยบ่ครับ บ่ บ่ เนาะเพราะว่าย่ามคุณครูเพิ่นนัดมาเรียนหรือนัดมาจังซี่หรือพบกลุ่มเนาะเอิ้นพบกลุ่มก็เป็นการ เรียนอีกแบบนึงแต่ว่าภาษาสกลเอิ้นพบกลุ่มแต่ว่า ภาษาในระบบก็สิเป็นเอิ้นมาเรียนนะครับแล้วแต่กิจกรรม นั้นๆว่า สิเฮ็ดกิจกรรมหยังนะครับ
เมื่อใดจะมาอีก
เดี๋ยวครูสินัดอีกทีหนึ่งนะครับแต่บ่ทันได้กำหนดว่าเมื่อใดสิมีกิจกรรมอีกอยู่นะครับในเรื่องอื่นนะครับ เพราะว่าเฮาสินับเป็นช่วงๆช่วงๆไปนะครับ เพราะว่าเฮาสิเบิ่ง นักศึกษาเฮา ผู้จั่งหนึ่งก็ว่างวันธรรมดาผู้จั่งหนึ่งก็ว่างวันหยุดนะครับสิแบ่งเป็นสองเขตเนาะ น้องๆมาได้วันธรรมดาก็แจ้งคุณครูนะครับ เพราะว่าบางทีคนเฮ็ดงานเนาะ คนเฮ็ดงานก็ต้องสิแยกเป็นสองกลุ่มคนเฮ็ดงานกับคน บ่ได้เฮ็ดงานบ่แม่นว่าบ่ได้เฮ็ดงานคือเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดงานในเวลาที่ครูนัดมาเรียนนะครับ ที่แบ่งครูต้องถามก่อนว่าว่างบ่นะครับถ้าบ่ว่างก็จะเป็นอีกมื้อต่อไปหรือวันตรงกับวันหยุดของน้องๆเนาะ สำหรับอีสานโบราณ ก็คือ บ่มีผู้ใดสงสัยเลยติ
บ่มีครับ
นะครับก็ค่อยไปศึกษาเพิ่มเติมจาก YouTube ได้อยู่เนาะเพราะว่าผู้ใช้เวลา หน่อยเพราะว่าเลยเวลามาหลายนะครับ นะครับ เพราะว่า เฮามีเขาเนาะสำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้เนาะโอกาสหน้าเดี๋ยวครูสินัดอีกทีนึงนะ เดี๋ยวมาพบปะอีกทีนึงนะครับมาเรียนอีกทีนึงเนาะ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้เนาะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อาจารย์หิว